ครับ วันนี้เราจะอยู่ที่รถ Benz นะครับ ตัว SLK R172 นะครับ เดิมรถคันนี้เนี่ย
ไม่เพียงพอสำหรับการเปิดโรงแรมของเขา
มาเป็นจอเพียงแค่ขนาด ห้าจุดแปดนิ้วเท่านั้นนะครับเป็นตัวสเปคตัวล่างสุดเลยนะครับ
ตอนนี้เรามีแต่โรงแรมในเมืองโรงแรมที่ไม่ นะครับที่ที่เปิดแล้วพอ
เราได้ทำการติดตั้งตัวจอตรงรุ่นนะครับ เป็นจอแปดนิ้ว
นะครับให้ให้คนที่เดินทางมาได้แต่คนที่เดินทางมาส่วนใหญ่ก็คือกลับบ้าน
นะครับ เอาจอเก่าออก แล้วก็จอตัวใหม่เนี่ยถูกติดตั้งเข้าไปพร้อม bracket ตรงรุ่นเลยนะครับมันจะแนบกันกับ
ทำธุรกิจ ที่ค้างอยู่ แต่มาตรการท่องเที่ยว ยังยังไม่
ตัวคอนโซลรถนะครับ
ยังไม่ได้มาครับ
เนี่ยคุณผู้ฟังคุณวันนี้ถามมาอย่างนี้นะครับคุณธนูศักดิ์ครับว่า
จากนั้นเนี่ย เราก็ปรับฟังก์ชันเข้าไปที่เอยูเอ็กซ์นะครับ
ภูเก็ตเขารับคนไทยเหรอครับเพราะคนไทยเขาต้องรักษา
ก็จะเป็นหน้าใหม่ขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของหน้าของระบบ Android ตัวใหม่ละนะครับ สิ่งที่เขาทำได้เนี่ยก็จะมีตัว Navigation ก็คือ Google Map นะครับ นี่นะครับ ก็จะระบุพิกัดอยู่นะ ตอนนี้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ค้นหาได้นะครับ ภาษาอังกฤษแป้นพิมพ์ ภาษาไทยได้หมดนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Google Map นะครับ แล้วก็ถัดมา เข้าฟังก์ชันตัวนี้ปุ๊บก็จะเป็นหน้าแอปพลิเคชันต่างๆ เราก็โหลดมาได้ทั้งหมดเลยนะครับ จะเป็น เอ ไอ เอส Play Netflix ดูทีวีออนไลน์ Spotify Joox นะครับ YouTube ต่างๆ พวกนี้โหลดเข้ามาเก็บไว้ที่ตัวจอได้เลยนะครับ รับสัญญาณผ่านตัว Personal Hotspot ของโทรศัพท์มือถือนะครับ อ่าเล่น YouTube นะครับ ปึ๊บ กดเข้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการดู YouTube นะครับ นี่นะครับ ชัดแจ๋วนะครับ ภาพ เพิ่มเสียงลดเสียงจากปุ่มกดบนพวงมาลัยได้นะครับ นี่นะครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถที่จะ ทำ พี ไอ พี แบบนี้นะครับ Google Map ด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเนี่ย ให้เราเล่น YouTube ได้ด้วยนะครับ ฟีเจอร์ถัดมา Dashboard นะครับ เราสามารถที่จะเอา Digital Mile หรือว่า ไมล์ Digital เนี่ยขึ้นมา Display เห็นไหมครับ เราเร่งเครื่องปุ๊บ รอบเครื่องก็โชว์ขึ้นมา สถานะคาด belt นะครับ อุณหภูมิภายนอกโชว์หมดนะครับ ฟีเจอร์หลักๆที่ผมจะโชว์ก็จะมีประมาณนี้นะครับอ๋อแล้วจะเหลือกล้องมองหลังนะครับ เราติดตั้งกล้องมองหลัง Pioneer เข้าไปด้วย นี่นะครับ ชัดแจ๋ว นะครับ คืนเกียร์ก็ตัดกลับนะครับ เนี่ยนะครับ ระบบทั้งหมดของเจ้าตัว SLK R172 กับจอตรงรุ่นนะครับ ตัวเวอร์ชัน Android ตัวนี้มาเป็น Android สิบ ละนะครับ ซี พี ยู แปด Core RAM สี่ กิก ROM หกสิบสี่ กิก นะครับ หน้าจอเป็น High Resolution แบบนี้นะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ 2DINTHAILAND ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ ขอบคุณครับ